เป็นไงบ้างครับ ชีวิตคุณดูดีขึ้นไหมครับ
โอ้โหดูไม่ดีขึ้นเลยครับตอนนี้
ทำไมมึงต้องมานอนทับกันด้วย <laughs> นี่เราดูดูครับ ดูให้เป็นบุญตาครับในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างครับ
มีมีแต่ความว่างเปล่าครับ
มีช่องสี่เหลี่ยมครับ ไม่มีส้นตีนอะไรเลยครับเนี่ย และขณะนี้
แม้แต่ไฟฉายแม่งก็ไม่ให้เราแล้วนะครับ
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครับ แล้วแม่งก็มืด ไม่มีอะไรตีด้วยครับเนี่ย
โอ้โหเที่ยงคืนสิบสี่นาทีมืดตึ๊บเลยครับ
อยู่ตรงไหน <laughs> มันอยู่มุมไหนของโลกก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห เหมือนโดนปล่อยทิ้งดิ่ง
ทิ้งดิ่งนะครับ
เหมือนโดนเนรเทศเลยครับเนี่ย
แต่เราก็โชคดีนะที่เรามาเกิดใกล้กันนะครับโอ้โชคดีมาก
เกิด <laughs> แม่งทำไมแม่งเกิดใกล้กันตลอดแล้วงงจริงเลย
จาก ไอ พี สงสัย ไอ พี เซิร์ฟไทยมันจับเกิดใกล้กัน
โอ้เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
นะครับ
ไม่มีไฟฉายด้วย อย่างแรกคือเราต้องไปหาอาวุธ ระยะประชิดก่อนสักอันหนึ่งครับ
ครับอย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยต้องมีไฟฉายครับ
ไฟ
อ่า
ไฟฉายมันหายากนุ้ย
อืมเราคงต้อง ต้องเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ
เข้าไปเนี่ย Frosty Point
พาย
Frosty Pie Frosty Pie
ฟอสซี่พายนะครับรีสอร์ทชาวนะครับน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยว
โอเค เราจะเดินไปแล้วกันครับ
โอเค เรามุ่งหน้าไปที่นั่นเลยนะครับ ก็อยากจะสารภาพกับทุกคนนะครับตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เซิร์ฟอเมริกาเหนือมันโหดร้ายเกินไปสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเราครับ
นะครับมันเถื่อนเกินไปฮะตอนนี้เราก็เลยย้ายอยู่ที่ที่ไหนวะคุณ
ยุโรป
โอ้
แถบยุโรปแทนอาจจะเจอ อ่า ฝรั่งเศส
นะครับอาจจะเจอพันธมิตรที่ดีนะครับ
นะครับ ต้องคุยภาษาฝรั่งเศสกับเขานะครับ
นะ บองชู
บองจู
บองชูหวีหวีหวี เนี่ยก็ภาษาไทยนะครับหวีหวี
วีเหรอ วิธีการเดินให้ เอ่อ ปลายทางมันอยู่ ใกล้กับเรามากที่สุดคือการมองขึ้นฟ้าและเดิน มันจะไม่เห็นปลายทางครับ ทำให้เหมือนกับว่า
โอ้ โห
เราใกล้จะถึงปลายทางแล้ว
พูดตรงๆแหละฮะกูเพิ่งเห็นตัวมันแอ่นตอนเดินเนี่ยแหละครับ แม่งโคตรทุเรศเลย โอ้โห สุดๆว่ะ
จะถึงหรือยังวะ ใกล้จะถึง
อีกไกลฮะใกล้ครับ
ถนน ถนนสายหนึ่งแล้วครับเนี่ย
ใกล้ถึงถนนสายหนึ่งแล้วนะครับ
ถ้าซอมบี้มาสักตัวนี่มึงเรื่องใหญ่เลยนะ โดดลงน้ำฆ่าตัวตายได้ปะ
โดดไม่ได้ครับเกมนี้
หักกิ่งไม้มาตีได้ปะ
ไม่ได้อีกนะครับ จะไปเก็บหินมาขว้างซอมบี้เสียเหลือเกิน
มีอะไรให้ใช้เป็นอาวุธบ้างได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยต่อยก็ไม่ได้
อืม อาจจะเป็นจุดหนึ่งความผิดพลาดของเกมที่ต่อยไม่ได้นะฮะแต่จริงๆก็ survival ใครมันจะไปต่อยกับซอมบี้วะถ้าพูดตรงๆอะนะคุณนะ
อย่างน้อยมันควรจะใช้ได้เวลายามคับขัน
อ่ารู้สึกว่าจะถูกบังคับเข้าถนนสายหลักแล้วนะครับ
เดินเดินเข้าถนนนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เซิร์ฟนี้มีคนอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนครับ
ไม่เจอคนซอมบี้ ก็น่าจะปลอดภัยนะครับมี ผมไม่มีบัณฑิตเลยสักคนนะครับ
ยังยังไม่มี bandit ด้วยครับ
โหคนยุโรปนี่เขานิสัยดีกันจริงๆนะฮะ
แน่นอนครับ มันจะปนเปื้อนเพราะเราเนี่ยครับ
เยี่ยม
เรามีปม
เรามีผม
<laughs> เราเราจะมาลงโทษกับเซิร์ฟนี้ครับ มันไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้เลยครับ
เราต้องสร้าง legend ที่นี่ครับ
ใช่ครับเราจะไม่ตายนะครับเป็นเวลาร้อยวันนะครับผมขอสัญญา
แน่นอนครับ คอยดูครับ
นะครับจะล็อกเอาท์ตั้งแต่วันนี้นะให้ร้อยวันเจอกัน
<laughs> ผมไอทีไม่ตาย
ไม่ตายครับ
หิวตาย
ไม่มีไฟฉายแล้วหากันเจอคุณทำอะไร
กระโดด
กระโดด
นี่มันถนนเหรอวะ
ผมตกหลุมอากาศตาย
อ๋อเจอแล้วถนน คือเมื่อไหร่มึงจะเช้า มึงช่วยเช้าทีเถอะ
อีกไม่นาน เที่ยงคืนห้าสิบแล้ว
ไม่นานอะไรไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ
มีซอมบี้ไหมครับ คุณดูดีๆนะครับ คุณอย่ามองขึ้นไปแต่มันท่าเดินทุเรศ
มีคนครับ
จริงดิ
หมอบครับ
เจอแล้วครับ
เห็นแล้วครับคุณเห็นไหมครับ
เอ้ยมันก็ไม่มีไฟฉายเหมือนกัน มันคงตีเราไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
มันคงเอาตัววิ่งชนเราจนตายนะฮะ
<laughs> แต่ที่น่ากลัวคือถ้าแม่งถึง ถ้าแม่งถึง forty ก่อนเรานี่ เป็นเรื่องเลยนะครับ
ตอนนี้โอ้โหสวยลาน
มันคงเอาของเราไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ต้องวิ่งแข่งแล้วนะครับ
วิ่งวิ่งก็ไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้แม่งได้ยินนะครับ
โอ้เกมมันช่างแบบนะ
เดินกลางถนนฮะ
นั่น กำลังย่อตัวนะตะล่อมตะล่อม
ไหนวะ
อยู่ในป่าครับตรงต้นไม้ใหญ่วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว
เห็นแล้วครับ เขากำลังวิ่งมาหาเรา เดินมาทำไม
ตอนนี้ผมพางกายกับพื้นดินนะครับเขาจะไม่เห็นผมนะนึกว่าคุณมาคนเดียว
คนเดียว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ผมกำลังคลืบคลานนะครับ
I don't have a fat
เฮ้ย
I don't have a fat light
ไหลตี้
like <laughs> you you ก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหม อ่า น่าจะไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีใช่ไหม คุณคุยกันรู้เรื่องได้ไงครับมันยังไม่พูดอะไรเลยครับ
<laughs> มันพยักหน้ากับผมเนี่ย มันกระซิบเนี่ย แล้วคุณ <laughs> คุณ
<laughs>
มันมองคุณไม่เห็นนะเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้ผมกำลังคลืบคลานไปปล้น
I am
I am have not fat lighty
ผมว่าไม่ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นเหมือนกันแหละ
ผมว่าไม่จะเป็นคนไทยนะครับ
โอ้ เวทอะไร เวทอะไรครับ
เยด เยดไปก่อนเอะอะเอะอะเยด
เวทอะไรครับ มีอะไร มีอะไรให้ครับ มีอะไรให้ครับ คุณจะต่อยผมนะครับ
นะครับ
ให้
ให้
ก็ได้
ไม่เอาครับ
<laughs> ผม ผมว่าไร้สาระแล้ว เดี๋ยวก็ friendly เหมือนไอ้ไอ้นั่นอีก
ผมว่าผมลืมเข้าไปแล้วนะนี่โอ้โหกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย wait เขาบอก wait อีกแล้วครับเขาอยากให้รอครับ
ไม่ต้องรอแม่งหรอกครับ
What are ไรครับเพื่อแสดงตัวว่าเราเป็นคนไทยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวแม่งตอบมาว่าอ้าวคนไทยเหรอ
เขาบอกให้บอกว่าผมบอกว่าไม่เอานะครับไม่เอาครับมันคุยกับกูรู้เรื่องมั้งครับเนี่ย
ผมว่าผมเริ่มเห็นป้ายอะไรบางอย่างนะครับ
เพราะว่าผมเริ่มไม่เห็นคุณแล้วครับ
คุณไม่เห็นผมได้ไงผมบอกแต่หัวล้านเปล่งแสงนะ
อย่าไปไกล เป็นแสงตอนนี้ไม่มีแสงคุณสะท้อนนะครับ
รีบมาแล้วเราถึงฟอร์ตี้แล้วเนี่ยต้องมาถึงก่อนมันครับ
โอ้ผมว่าคนไทยแน่นอนแล้วผมเดาเลยนะฮะ
ใช่เหรอชื่อมันอ่านว่าอะไรครับสคาน
ไม่รู้ สสคานโอซิ
สคานโนซิตแลคตาซิดอินทิเมตแน่นอนครับ
และสิทธิ์อนิเมตคืออะไรครับรู้จักแต่รักตาซอยครับ
แลคตาซอยห้าบาทเดิงละร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ นี่มึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
เสีย อยู่ อยู่ข้างหลังมึงอะครับ
เฮ้ยเห็นป้ายแล้ว
โอ้โหฟอร์ตี
นี่ครับ
้
ความสีวิไลครับ น่า
อ๋อสีลายผมไม่ค่อยสนครับตอนนี้ผมผมผมสนของแดกครับผม
ของเด็ก ผมต้องการคอนสักอันนะครับ
คุณใจเย็นนะ
ไม่เห็นซอมบี้ว่ะ
ไฟฉายก็ไม่มีซอมบี้มันก็ไม่เห็น
ค่อยๆย่องกันครับ
นั่นมันซอมบี้หรือคนวะ
ไหน
ข้างหน้าครับหรือเป็นต้นไม้
ข้างหน้า ต้นไม้ไหน
เอาเป็นว่าหมอบราบคาบแก้วผมว่าแม่งตอนนี้เจอตัวอะไรก็
ไม่
ซวยหมดแล้วโอ้โหซอมบี้จริงนะครับสองตัวนะฮะ
สองตัวเลยเหรอ
สองตัวเลยครับ
ที่ปั๊มน้ำมันครับน่าจะมีโอ้โหแม่งเข้าไม่ได้
โอ้โห
สำรวจในรถก่อนครับ ไม่มีอะไร เฮ้ยเนี่ยบอกแล้วฟอร์ตี้มีแค่เนี้ย
นู่นนู่นโอ้โหซอมบี้บานเบอะ โอ้ถ้าคุณมองไปฝั่งซอมบี้เนี่ยคุณเห็นความ civilization เลยนะครับ
ซีวิไลซ์เป็นความซีวิไลซ์ที่เข้าไปไม่ได้
เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเฮ้ยโรงรถ
มีของใช่ไหม
ในโรงรถมี ความว่างเปล่าครับ
มีอะไร มีหญ้า
มีหญ้า
นี่มีรถคูโบต้าอยู่คันหนึ่งครับ ขี่ไหมครับ
ขี่เลยครับ
นี่คุณจะเสียงดังเดี๋ยวแม่งแห่กันมา
โอ้
ใจเย็นนะใจเย็นครับ
ต้องไปเบาๆนะครับเสียงดังไม่ได้นะ
ไอแลคตาซิดเป็นไงหรอวะ
โอ้แล้วตัดสินไปแล้วนะครับตอนนี้เราเสียงดังนี่ซอมบี้อาจจะมาได้นะครับ
ใช่ครับ ค่อยๆย่องครับ
นะครับโอ้โหคุณ speed limit สามสิบ นี่มันครับกูเดินช้าขนาดนั้นเนี่ย
กูให้หนึ่ง <laughs> กูให้หนึ่งต่อชั่วโมงยังได้แล้วเนี่ย
นี่มึงอยู่ไหนครับ
อยู่กลางถนนไงครับ
แล้วมึงไปกลางถนนทำไมครับ
คุณมาฝั่งนี้ดิมันจะได้เข้าทางข้างๆเนี่ย
คุณซอมบี้นอนตายอยู่ข้างหน้าคุณนะครับ
เห็นแล้วมันจะเดิน
ฝั่งนั้นคุณก็มีนะที่คุณเดินไปมันก็มีซอมบี้นะครับ
จริงดิ
เออ
มันมองไม่เห็นวะ
ผมโกงด้วยการปรับจอแสงสว่างขึ้นนะฮะ
กลับ กลับก็ได้ครับ
เห็นเห็นชัดขึ้น
นี่ผมปรับแสงธรรมชาติเลยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวผมแสงสว่างขึ้นอีกสุดแล้วครับ
สายตาสั้นนะครับ
สว่างได้แค่นี้ จริงๆอาจจะต้องต้องอ้อมไปทางนี้นะครับเพราะฝั่งนั้นนี่ซอมบี้นี่บานเบอะเลยนะครับ
คุณแน่ใจว่าฝั่งนี้แม่งไม่มีอ่ะ
<laughs> คุณจะถามอย่างนั้นดิ ไม่รู้อ่ะ
ที่ยืนอยู่ที่ที่เห็นนี่ไม่มีครับแต่ที่ที่นอนตายอยู่อาจจะมีก็ได้
ผมพยายามมองพื้นให้แล้วนะมันมันก็ไม่มีนะ อ๋อตอนนี้ผมว่าอย่าเสียงดังนะครับถ้าเสียงดังนี่ซอมบี้จะแตกตื่น ได้
speed limit สามสิบครับ
ห้ามเร็วนะครับ
อย่าลืมครับเรามาสร้าง legend ที่นี่ครับเรามาสร้างตำนาน
นะครับเราจะต้องมาหา <coughs> เหยียบถิ่นยุโรปนะฮะ
เราจะตายไม่ได้ครับ
ด้วยความ การกระชอนนะครับของ เอ็ม ที ซี Car แล้วก็ HEARTROcker นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งนอนแม่งมีตัวนอนข้างหน้ามึงอะ
ไหน
ข้างหน้าอ๋อแม่งขอบถนน
ไอ้ <laughs> ตกใจแม่งประกอบกับเสียงแม่งกลอัดหน้าพอดีแม่งนึกว่ามา
โอ้
โอ้โหระทึกนะครับเนี่ย
ระทึกมากเลยใครใครว่าเกมนี้ไม่ดีครับ
ต้นไม้ต้นนี้ มันดีอย่างมากเลยครับเนี่ยโอ้โหสนับสนุนเลยครับ
ผมขอบอกนะครับว่าเกมสไตล์นี้จริงๆมันก็ไม่ดีเล่นคนเดียวมันจะเสียวเกินไปนะครับ
เล่นสองคนขึ้นไปนี่มันจะอ่ามันจะมันมาก
มันจะมันนะครับมันจะลุ้น นะฮะลุ้นระทึกตึกๆนะครับ
เดินเดินไปนี่ เหงื่อไหลออกหัวแม่งหัวมันเลยครับหน้าตบมาก
<laughs> ระวังครับโอ้คุณครับ
ฮะ
บ้านข้างหน้านี่มีซอมบี้หน้าบ้านหนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็นเอ่อสถานีตำรวจนะครับเพราะมีรถ
เย็ด
ตำรวจจอดนะน่าจะมีปืนนะครับ บวกกับมีซอมบี้ยืนอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมอาจจะเห็นชัดกับคุณเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจอใหญ่
ไหนวะ หนึ่งตัว อ๋อยืนอยู่ฝั่งนู้น ไม่เป็นไรครับเราถึงเราถึงรถตำรวจก่อนแน่นอนครับ
นะ ถ้าถ้าใครเสือกเหยียบเหยียบกิ่งไม้ตอนนี้นี่กูโคตรโกรธเลยนะเนี่ย
มึงอย่าตดนะกูขอร้องละมึง
ระวังนะครับ โอ้คุณอย่าเดินริมถนนดิเข้ามา
ทำ ทำไมอ่ะ
เสียวมันมาจากฝั่งนู้น
เย้ ไม่มาหรอกครับเนี่ยผมเสี่ยวแม่งมาจากฝั่งนี้มากกว่าเนี่ย
กลัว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  มีซอมบี้เลยไปทางอ่ารถจี๊ปฝั่งนู้นนะครับรถจี๊ป
รถจี๊ปด้วย
รถจี๊ปนะครับรถจี๊ปนะครับตอนนั้นมีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถัดไปทางด้านซ้ายของรถจี๊ปนะครับจะมีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับ
มึงพากบอลหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจะถึงแล้ว สถานีตำรวจ
อืม
Police Office
โอ้รอบนี้ผมให้เป็นคนคุณคุณเป็นคนถือปืนเลยนะครับ
ได้ครับ โอ้มีตำรวจ
ลุ้นลุ้นระทึกนะครับลุ้นระทึกนะครับลุ้นระทึกลุ้นระทึก
ในรถตำรวจอาจจะมีก็ได้ครับ
คุณเมื่อมองแต่ฝั่งนั้นไม่มองฝั่งนี้เลยครับ
อ่าในรถตำรวจ ไม่มีอะไรสักอย่างครับ เฮ้ย
ไม่มีเลยนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมกูเห็นคนเยอะ
เฮ้ย
<laughs> คนมันมาจาก
มีคนอีกสองคนนะครับมันน่าจะโดของแล้วไป
คนมาจากไหนเยอะแยะวะ เฮ้ยคุณรีบเก็บเลยเจออะไรรีบเก็บเลยครับ
โอ้ผมเก็บอยู่แล้วครับ
คุณเห็นผมหรือยังไม่ใช่คุณเดินไปกับพวกมันนะ
ผมอยู่กับพวกมันเนี่ยแหละครับ
<laughs> คือกูเดินอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นหัวมันมันไม่ใช่คุณวะเนี่ย
เฮ้ยมึงถืออะไรเฮ้ยมีคนมีปืน มีคนมีปืนว่ะ
มีคนลากซอมบี้ครับ
ไหน
ผมได้ยินเสียงซอมบี้หลายๆตัวซ้อนกันอยู่ครับ
แล้วคุณมึงอยู่ไหนครับ
คุณมึงอยู่นั่นใช่ไหมครับ
ตอนนี้มึงอยู่ไหนครับ
กระโดดนะครับ
กระโดดคุณ <laughs> ถ้าคุณมองเข้าไปในเรือนจำเนี่ยคุณจะเห็นคนมีปืนคนหนึ่งครับ
โอ้โหมันเดินย่องด้วยนะครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ <laughs> ผมว่าเราไปก่อนดีกว่าครับ
ว่า
เขาอย่า ค่อยๆย่องด้วยครับ
โอ้โห
เฮ้ย
คุณระวังฝั่งตรงข้ามมีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ โอ้โหมัน จริงๆเป้าหมายเราน่าจะเป็นตึกตึกข้างหน้าข้างหลังข้างหลังมึงอะนะฮะน่าจะมีของแต่ว่า เฮ้ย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 ตกตกใจคนมีปืนมันมีปืนกันสองคนเลยครับ
มึงเอาปืนมาจากไหนวะ
รถตำรวจแน่เลยผมชัวร์มาก
อย่ายิงกูนะเว้ยขอร้อง
คุณครับ ซอมบี้วิ่งมาแล้วครับ
ซอมบี้มา มึงอย่ายิงนะเว้ยลากไปหาแม่ง
ซอมบี้
ลากไปหามันเลยครับ มึงยิงเลยครับ เฮ้ยของโอ้โหแม่งเก็บหมดเลย ทำไมมาหากูวะ มึงยิงดิเฮ้ยมึงมีปืนมึงก็ยิงดิครับ
เฮ้ย มันนี่
<laughs> มึงยิงดิครับผมโอ้แม่งโดดขึ้นรถโอเคโดดบ้าง
โดด ในรถมีของครับ
มีของเหมือนกันเห็นอยู่แต่ไม่กล้าเก็บ เมื่อกี้เหมือนเหมือนจะเก็บได้ นะฮะช็อกโกแลตบาร์หนึ่งอัน
มึงยิงสิครับ
มึงมีปืนหรือมึงไม่มีกระสุนอุ้ยไอ้เหี้ยมึงยิงดีๆยิงโดนกู
อุ้ย
ไอ้ห่าเอ้ยมึงยิงกูนี่หว่า ไอ้ช่างตีนเอ้ยยิง โอ้โห
ผมว่านะทางที่ดีหมอบ
หมอบ ยิงดิครับ
เฮ้ย อู้
ยิง
อู้
เออ
อย่าบอกนะครับ
<laughs>
โอ้
มึงยิงกูทำไม
ไม่น่าเลยนะฮะอุ้ย อุ้ย โอ้
อ่ะ
อ่า ตอนนี้นะครับ
โดนยิงเหมือนกันเหรอ
โดนยิงเหมือนกันเลยครับ
เฮ้ยทำไมกระสุนมันมีเยอะจังวะหรือมันโกงมาวะ
ตำนาน
แม่งเซ็งว่ะ คน
เพลงนี้ครับ
คนยุโรปแม่งใจร้ายกว่าคนอเมริกาเหนืออีกเนี่ย
โอ้โหใช่ มีปืนแม่งยิงคนไม่ยิงซอมบี้นะครับ
ยิงวิ่งซอมบี้อยู่แล้วมึงมาเดินวนอะไรรอบตัวเนี่ยมองดาวเหรอ
โอ้มองดาว
ขณะนี้เราอยู่เราอยู่หน้าล็อกกี้ฟอร์ดที่คุ้นเคยนะครับ
นะครับสถานที่เดิมๆกับตัวที่ว่างเปล่านะครับ
ว่างเปล่าแม้กระทั่งผมยังไม่มีเลย
โอ้โหแม่ง
แต่คราวที่แล้วเราเข้ามาด้วยกันมีไฟฉายนี่เราไม่มีแล้วอะ
เราไม่มีโอ้โหซอมบี้สองตัวโอ้โห
ไหน
นั่นครับประตูเมืองอะครับ ไม่ใช่ประตูเมืองกำแพงเมือง
ไม่ใช่ เราเข้าทาง ทางเดิมที่เราเข้าอะ
ทางเดิมแล้วครับ
ไอ้ตรงกำแพงพังอะครับ
น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะฮะ
จำได้ว่าเราเจอปืนก็เจอที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เจอตรงรถตำรวจ
ลองอีกทีหนึ่งครับ
หวังว่านะครับน่าจะเจอปืนสักสองกระบอกสามกระบอกสี่กระบอกโอ้โห
รอบ เอ้ยมีซอมบี้
ผมว่านะ ต้องใช้เทคนิคอันแยบยลนะครับ
หาทางรอบเข้าไปยังยากเลยครับ
ตอนนี้นี่ เราไม่สามารถบู๊ได้นะครับ
ต้องไฟฉายมีนี่กูเดินไปตีนานแล้วเนี่ยแม่ง
พระเจ้าลงโทษนะผมว่า กำลังจะเล็ดลอดเข้าเมืองได้นะครับ โอ้โห
โคตรงงเลยไม่ทำไมทำไมไฟฉายหายวะ ไม่มีอะไรด้วยนะ
นะครับอ่าทางเข้าไปปลอดภัยนะครับ
แล้วซอมบี้แม่งไม่เดินมาทางนี้นะ เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เสียง
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาคุณถอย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 มาถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ย โอ้โหแล้วมันเดินเฝ้า เฝ้าทางเข้า
ถอยมาฝั่งนี้เลยครับ คานมาครับ
อีห่าน
เราจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะฮะ
จริงเหรอ
น่าน่าจะปลอดภัยเหมือนกันนะครับ
มีเหรอวะ เฮ้ยทำไมเหมือนมันเดินมาแถวนี้วะ
เซิร์ฟยุโรปนี่มันตื่น ไม่ไม่ไม่ผมดูให้คุณอยู่นะครับ
หรือมันเดินไปแล้ว
มัน เดินไปที่ไหนไม่รู้แต่อย่าเข้าทางนั้นเลย โอ้โหย้ายเซิร์ฟทีมีแต่เรื่องตื่นเต้นครับไฟฉายมันไม่มี
เดินเหยียบแม่งเลยครับ
ระวัง เจ๊
ไปขี่ขี่
เกียร์ให้เราผมไม่ใช่งู
โอ้
อย่าอย่าอย่าจริงอย่ามาขี่งูนะฮะ
ถ้าเราเดิน เดินขึ้นกำแพงได้นี่ก็เอ้ยนี่ไงทางเข้า
ตรงนี้มีทางเข้าครับผมจำได้เมื่อกี้ผมเห็นแต่ระวังนะครับผมว่าทางนี้ไม่ได้สำรวจจากที่สูงมานะฮะ
ขอส่องก่อนครับ เคลียร์
โอ้เป็นยาสระผมเลยนะครับ
เคลียร์ นี่ครับ ถ้าเข้าไปได้เนี่ยทางซ้ายมีทาง
มันมีตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งครับแต่ว่า รัศมีมันคงไม่ถึงเรา
โอ้ คุณคุณมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีอะไรครับ
อ่า น่าจะปลอดภัยกว่านะครับด้วยการคลานนะฮะ โอ้ ห้ามพูดเสียงดังนะครับตอนนี้ผมลืมไป
ทำไมมาทางนี้อ่ะผมว่า ทางนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินเดินเข้าเนี่ยครับช่องทางซ้ายเนี่ยครับ
ช่องไหนครับ
นี่ครับ
ซอมบี้มันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
รัศมีไม่น่าจะถึงครับ
โอ้ทางผมเมื่อกี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะฮะ
ในนี้ครับ
เฮ้ยมันขยื่นมันขยื่นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด
ไปแล้ว
เดินผ่านไปแล้วนะฮะ เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้วะ
โดดเข้ามาได้ปะ
ได้ได้กำลังคลานไป
มีของไหมวะเนี่ย นี่มันรีสอร์ทวะร้านอาหารเนี่ยไม่มีอะไรแน่เลยเนี่ย
โอ้โหผมว่า
ไม่ ไม่มีจริงด้วยครับ
มัน
เฮ้ยเอ้ยมีมีช่องสุดท้ายนี่
ว่างเปล่า มีอะไรมีอะไร
ผ้าพันแผล
พระ นู่นนู่นนู่นตรงโต๊ะตรงโต๊ะตรงโต๊ะมีอีกมีอีก
ตรงโต๊ะ painkiller
โอ้ ไป
ไม่มีอาวุธหรือไงวะ
ขออะไรก็ได้อะ
บ้าน
เกียบก็ยังดี
บ้านหลังเนี่ยครับข้างๆเนี่ย
ได้เลยครับเป้าหมายต่อไปนะฮะ โห ผมว่านะการที่ไม่มีไฟฉายมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ
<laughs> ลำบากดิ
ลุ้นลุ้น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรเกิดขึ้นมานี่กูกระโดดขึ้นถังขยะเลย
เออ ผมกระโดดขึ้นรถเลยครับ แต่แม่งเจอคนยิงบนรถอีก โอ้หน้าแบบ โอ้คุณผมว่า
แม่ง
น่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
มีตัวหนึ่งว่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีซอมบี้ข้างรถคุณเดินไป
<laughs> กำลังเดินมาซะด้วย
ผมว่านะฮะ
อุ้ยมันเดินมาหาเราอะ ใจเย็นก่อนครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
ขึ้นแล้วครับถังขยะครับ นอนด้วยครับ
<laughs> เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
รอรอมันไปก่อนรอมันไปก่อน โอ้ซอมบี้ยังก็คนเมา
อ่าโอเคไปแล้ว
โอเคนะฮะน่าจะปลอดภัยขึ้น ผม <laughs> ขึ้นมาหมอบบนถังขยะ
<laughs> ไม่เหม็นมั้งเหรอ
ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
ทางหน้าต่างไม่ได้ด้วยนะครับ
เข้าไปเลย
รอผมด้วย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  ตอนนี้จะเป็นอ่าดูจากสภาพน่าจะเป็นร้านขายของชำนะครับ โอ้มีอะไรข้างหน้า ผมว่ามันต้องเป็น
อะไรอ่ะ
ผ้าพันแผลครับ
ผ้ามันแผลอีกแล้ว
เอามาขว้างใส่ซอมบี้ได้ไหมเผื่อมันจะกลัว
เอามัดปาก
มัดปากนั่นแหละคุณขึงเฮ้ยมีของมีของมีของ เลล็อกนะครับ มีของ
เลล็อก
มีของ painkiller ครับ
antibiotic ครับ ไอ้ใช่
โอ้โห
ผมว่าน่าจะ
ไอชิปเป้ง
น่าจะเดินไปหาไอ้ตรง ไอ้เนี่ย
รถตำรวจนะที่เดิมเรา
ใช่
น่าจะมี
มันน่าจะมีครับ
โอกาสมีของที่สุดแล้วนะครับ
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
แม่งร้านขายของชำไม่ขายไฟฉายเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย มันเดินมา
เอ้ย เข้ามาเลยครับคุณ
เมื่อไหร่มันจะหยุดเดินวะ
อะไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้แอบแอบอย่าออกไป
มันเดินอยู่บนมันยืนอยู่บนเสาเนี่ย
แอบดี
แอบไม่ได้แล้ว
อย่าเสี่ยง คุณจะเสี่ยงนะครับผมว่านะฮะ
เมื่อไหร่มันจะไปวะ กี่โมงแล้ว ตีจะตีสี่แล้ว
โอ้โห
แสดงว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
ออกหลังร้านได้ไหมเนี่ย ผมว่าเราอ้อมหลังร้านดีกว่านะครับ
<laughs> มีมีหลังร้านด้วย หลังร้านมันเดินออกไม่ได้
หลังร้านมันคือการเดินถอย การเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ
<laughs> เมื่อไหร่มึงจะเดินไปสักทีวะ
โอ้โหฝั่งนี้ก็ซอมบี้โอ้โหฝั่งนั้นก็ซอมบี้
ผมว่าเดินอ้อมมันไปดีกว่า เดินเดินไปเลียบกำแพงฝั่งนู้น
นี่คุณเล่นผ่ากลางถนนเลยเหรอคุณเสี่ยงเอาไว้ปะเนี่ย
ใช่ครับ แน่นอนครับ ด้วยประสบการณ์ที่เรียนมา
อือหือ
ผมว่าจะไปรถจี๊ปนี่มันก็ยากแล้วเนี่ย คุณดูตรงรถจี๊ปดิ
โอ้โห
<laughs> กี่ตัว
ผมว่าคุณหมอครับ คุณหมอมีโอกาสโดนมองเห็นนี่ต่ำมากนะฮะ อือหือ
ได้ครับ
คุณครับมีคนใส่หมวกทหารยืนอยู่บนรถยิงกูแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงโดนยิง ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับ คุณตายเป็นกบโดนทับเลยครับ
<laughs>
โอ้โหคุณเสียงแทบตาย
มันบอกว่าเหี้ยไอช็อตวันกาย อย่างน้อยมันก็เป็นตัวล่อแล้ว
ทวนล่อแล้ว
ผมต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
โอ้โหเหงาเลยครับนี้
ผมต้องโดนมันยิงแน่เลยครับ
ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนแล้วอะครับ
ผมกำลังถึงรถจี๊ปแล้ว
ผมต้องแก้แค้นแล้วครับ
มันไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ลักษณะของชิ้นนี้จะเป็นขวดยา ยังไงก็ต้องเก็บไปก่อนครับ painkiller ยา ยานะเว้ย
แม้แต่เซิร์ฟน้อยก็ยังใจร้ายกันขนาดนี้นะครับ
ใจร้ายมากอ่ะ
ยิงซะงั้นอ่ะโหไม่น่าคานเลยว่ะน่าจะวิ่ง
กระป๋องแฮม เออผมผมเก็บของได้หลายชิ้นมากเลยครับ แต่ไม่มีอาวุธสักอัน เฮ้ย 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 แม่งมา แม่งมาแล้ว อย่า
เอาผ้ามันแผลขว้างเลยครับ
อย่า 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 ชีวิตกูหาไม่แล้ว ชีวิตกูหาไม่ หาไม่ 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 โดดขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรั้ว อ่า
โอ้โหอยู่ที่สุดแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวครับ มาเดี๋ยวครับ คุณไปคุณไปเกิดหรือยังครับ
โอ้ ยังไม่เกิดเลยครับยังนอนตายอยู่ที่เดิมเลยครับ
ผมว่าคุณไปเกิดแล้วเดินมาหาผมดีกว่า
ได้เลยครับ
โอ้ อุดหวิดมากครับ ขึ้นมายืนบน อ่า บนกำแพง
โอ้โห
คุณไปเกิดใหม่ยัง เดี๋ยวดู
โอ้เกิดใหม่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมเกิดมาร่างกับไลฟ์ผมนะเพื่อไว้อะไรให้แก่ตัวละครที่ผมตายไปหลายตัวมากเลยนะ
เกิด safe zone เนี่ย
safe zone ครับ
คุณรีบเดินมาที่เดิมเลยครับ
ผมดวง
ที่ที่คุณตายครับ
โอ้ดวงผมผูกกับที่นี่จริงๆนะ
โอ้
safe zone
เอาละครับ รอติดตามตอนต่อไปกับมิสเตอร์สกอตตี้ได้นะครับ ว่า
นะครับ
จะมารวมกันคราวนี้ นี่จะเช้าแล้วเนี่ย โอเคครับ เรามาติดตามกันต่อคลิปหน้ามันจะเป็นยังไงครับ คุณรีบเดินมาเลย
กำลังรีบเดินไปเลยครับ
ก่อนก่อนที่ผมจะหิวจะกระหายหลอดจะหมด
รอผมสักพักนะครับแล้วก็ได้ตัดเข้าสู่คลิปหน้าเลยนะครับ
โอเคซีเกนเดย์เจอปืนครับ
ครับเจอกันเลยครับ